โป๊กะแลมล่าไม่น่ารัก ทำเหมือนเบียร์กับเอเปีย
สวัสดีค่ะ Drip Baby Monster
มีติตรามาแก้ฉันอะไร
Forever Baby Monster
สามีติตรา
Golden Huntress K-pop Demon Hunters I am Eve ได้แก่ คิตตี้เสียงภาคสาลิสาซาว่าง
ไม่ต้องมันไม่
ฟลาวี่เสียงภาคเจตสุภาพัทรสุกเกษม
ไหนล่ะ ไข่ดาวเหมือนพ่อ
ลอเรตต้าเสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าว
ที่สุดกับกั้งทำร้ายเบบีร้องไห้เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชายลาลาลี
คิตตี้เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน
กัสมารุ
ฟลาวี่เกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน
ธนวัฒน์
ลอเรตต้าเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน
นวลนวัฒน์เป็นสุกิจสั้นสาว
คิตตี้ภาพเป็นแป้งกรรัตน์วังเวสวัสดิ์
ราตุคูใจ
ฟลาวี่ภาพเป็นนัท นัฐถาหิรันสถิต
บีร้อง
ลอเรตต้าภาพเป็นเบิร์ตพชากรแก้วรัตนากร
โอ๊ะแจ็ค
นิสาลี่ นิตุ๊ด
สาว
นิถันตะมุตะมิ
ตีมารูซดี
สามสาวใบหน้ารู้สึกดีภาคเป็น แป้ง นัท เบิร์ต
กรี๊ด
ถ้ามีแองเกิลมอยเสียงภาคสาลิสาซาว่าง
มิตตี้ส่งเสียงดีใจ
นัสมิฮินาตะเสียงภาคช่อทิพย์คำหลวง โมโมกะ นิชิซาวะเสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าว
จับเห่าเห่ายาวๆ
แองเกิลมอยส์เกิดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน นัสมิฮินาตะเกิดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม
ใบหน้าของอาคีเขารู้สึกเศร้าทำแบบนี้แล้วหน้าตาจะเหมือนกับฮูโทโมย่าที่
โมโมกะนิชิซาวะเกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน
อาคีเขาเป็นอิงอาทิตย์ยาวบุรณะหรือแก่นทวาพระยาวนั่น
แองเกิลมอยส์ภาพเป็นสันศาสนีติงกิรดิต
น้องนะ
นัสมิฮินาตะภาพเป็นพึ่งเสียอภาเรือนนาค โมโมกะนิชิซาวะภาคเป็นมดสุพิชชาพานประทีป
อาคีเป็นชุด ทำแบบนี้เหมือนฮูโทโมย่า อาคีรู้สึกเสียงหัก
ซ้อมร้องเพลง Drip Baby Monster Baby Got Drip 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 ผู้หญิงกับความสวยเป็นของคู่กันของ Baby Monster น่ารักน่ารัก โรซ่าเสียงภาคนัชยานันทนภักกุล นักร้องเป็นอายอน
ทำอะไรอยู่นะคะ
เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม
สาวๆและผู้น่ารักและมาแต่งงานกับผมทำไม
ภาคเป็นชมพู่ ทิชนกพรหมจุทะอันนี้ฮิเตะวัวซาจ๋าวเหมือนกับไอคีสีน้ำเงินเข้ม
สามีติตรา แมวชื่อกุ๊กก้ามีไส้จอมซน
เออส้มโกรธเหมือนกับมอส
แมวน่ารักมากเหมือนกุ๊กก้ามีไส้จอมซน
หมายเลข 14 เป็นจักริดโพธิศาสตร์
แมวคนนี้มันยิงดวงดีซะจ๋า บอยตีเด็กจากยี่หกดวงดีซะจ๋าบอยตีราตีเด็กยี่หกดวงดีซะจ๋า
มีแปลภาษา มินพิมพ์เหมือนบิวเหมือนบัสมูฟี่คลีแมงกิ้งลอฟ
โกกะแล้วไม่น่ารักเลยมีน่ากลัวมากดีเจยูเอ
มินตี้ภาพเป็นบุญราศีฉายวัน บิวภาพเป็นพชากรแก้วรัตนากร มินตี้เกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม บิวเกิดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน
ใบหน้าของอาคีรู้สึกเศร้ามาก
แม่มอสกับปันปันดีเหมือนกาชนะนะคะอันนี้ธนาธานิชุติการพูนทรัพย์
รู้สึก มันจับผมห้าวยาว
แม่มอสเป็นโบลิ่ง ปันปันเป็นขาว
อาคีมาหกห้าทำแบบนี้ได้เลยซ่าหมูคงเปียกคงฟันของฉันกับน่ารักยิ้มอยู่นี่
มินตี้เล่นชิงช้าร้องเพลง นิสัยเหมือนแม่มิขวัญข้าวปูจ๋าวิภรัตน์แม่มิสุริชกรอยู่สุขปูจ๋ามินทิชานินไทยสงฆ์
ว่าเสียดายสำหรับหลง สอนชาวดิน นี่เดี๋ยวว่า
แม่มิกับปูจ๋าข้าพเจ้าที่เป็นสุภาษากับวิภรัตน์ถูกต้อง
มาหงว่าหย
แม่มากับปันปัน
อาคีทำแบบนี้
ข้าพเจ้าที่เป็นธนทัศน์กับชุติการเหมือนสแกรี่บานี่
เปียวอยู่นี่
แม่มด
สเตชัน
สุพิชยาสืบสาย ปันปันไตรภพงามเลิศ แม่มดชุติการปันปันธนทัศน์
สีส้ม
ไอคอนควิสทาดาวัสลองเกตสไลด์เอเวอร์เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์นี่เอนิบอลลิงผีสาวเด็ดที่ติดพักกับสุพิชยาและสไลเดอร์น้ำ
ต้อนรับ
อายอนไฮโนต
หนูเป็นประมาณไร้สายแล้ว
อายอนโนตสูง
ฉันไม่ต้อนรับ
โรซ่าร้องเพลงโน้ตสูง เหมือนกับอายอนเปียบ อันนี้วุ้นหมาคีเออส้มโกรธเหมือนกับมอสซีจากกรีดโพธิศาสตร์ แม่มิสุริชกร ปุจามินทิชา น้ำสุพิชยา นิตาธนกชกร เด็กจิ๋วทิตภา พิมพ์ชื่อเด็กผู้หญิงน่ารักกันหมด แม่มิขวัญข้าวปุจาวิภรัตน์น้ำบอลลิง นิตา นิตยา เด็กจิ๋ว สุพิชยาพิพัฒน์เทียนชัย เด็กจิ๋วและผองเพื่อน มีแม่มิขวัญข้าวปุจาวิภรัตน์มีเด็กจิ๋วเป็น9แม่มากับปันปันดีเหมือนกัน channel นะคะ อันนี้ท่านี่ชุติการคุณซ้ำเหมือนสแกเรียบานี่ สวัสดีค่ะเบบี้มอนสเตอร์ พบกับดริปเบบี้มอนสเตอร์ดีเหมือนกัน channel นะคะ แม่มากับปันปันนี่ขานี่บอลลิงนั่นแหละถูก Yeah. Whether I don't think so much. I could be the goal, I don't need too much. I'ma say I go, I'ma eat that lunch. Baby so cold, get the ice cream truck. Ah, tiri tiri kiri kiri no roboka. Kitty kitty, I gonna run this top. Hitting me up, cause got what they like. Baby got no chance, better hit that dash. Na na na, I be there, go min hajima. Ah, na na na, I be there, my sorry ma. But you don't know about me. Yeah, yeah, you gonna know about me. Boy, I room jan jari binana ba me ya. What you say? Kata you know it's on me. Got that ooh, what you say? Are you ready? Set turn on the lights. Baby got passion, ambition, and boradashi. Love that on man, man run up, kinam ne mom tin. Baby got drip, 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 drip. Baby got drip, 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 drip. Esa, eh, let it out, monster, monster, monster. Came to point baby, holla, what's up? We the best dress, confess, we bless, panna, back, push the back Y to the J, no copy, no knock off, back on my love, this is gonna walk off. Moses, คนจ้าบะหอไทยคล้ายๆจีบาบา you know we gone right.
Na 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 I be there ก็มินฮาจิมาอ่า na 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 I be there my sorry จิมา but you don't know about me yeah you gonna know about me boy 아름다 양자리 빛나는 밤이야 What you say 그때는 가시 you know it's on me got that what you say Are you ready? Set turn on the lights. Baby got passion, ambition 난 보란 듯이 Love that on 맘 내려남 키남 내 몸짓 Baby got drip, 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 drip. Baby got drip, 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 drip. Oh. Got concern dando I must shine as bright as diamond, say my name. 다시 일어나 Now watch me do it all again. Baby got drip, drip, drip. Baby got, baby got, baby got drip, drip, drip. You know we got that drip. Baby got drip, drip, drip. Baby got, baby got, baby got drip, drip, drip. Got that drip, yeah. Alright, okay. Okay, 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 alright, okay. Baby monster, I got no worries on my mind. 날 멈추지 않아, so you can say goodbye. I fulfill my fantasy, and you can watch and see, but soon as your body. None, but yeah, they say she looking flawless. I know. She's I like anybody. Yagi, doggy, that nani kana drama basaka ti. Got the go so says la one. I dancing in the moonlight. Ooh, ooh, hey. Can't stop this feeling tonight. What you waiting for? Baby, was a dream. Your true I was yours. Matara kat hajima. It's bitter, it's sweet. 저 하늘 높이 I'm spreading my wings like I'm a leaf. Oh, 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 eh, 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 oh, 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 eh, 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 oh, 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 eh, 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 eh. Well, like I'm gonna live I gonna live forever. Okay, you know what it is. I'm that nice. บอกกันใครในวันจะใช้ Pour me for the price. Pour me on rub my type. Never see in your life ชชิงเดี๋ยวเพิ่มกรณีขบาพาอนินภาออนเซซาอุนินอน bad girl B A B Y M O N get money บาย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 ค่ะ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  body get เราเอาวิตามตรณอยู่สถานที่ไม่ยอมมันนี่ดังแบก I dancing in the moonlight. Ooh, ooh, hey, can't stop this feeling tonight. What you waiting for? Baby, was a dream. Your true I was yours. Matara kat hajima. It's bitter, it's sweet. 저 하늘 높이 I spreading my wings like I'm a leaf. Oh, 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 eh, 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 for, oh, oh, eh, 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 for, oh, oh, eh, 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 like I'm gonna live, like I'm gonna live forever. I can see the bright horizon. 세상이란 벽 하나 마사. No, nothing can stop me now. We forever, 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 ever, ever. Baby, was a dream. You true, I was yours. Matarasha got hajima. It's better, it's sweet. 저 하늘 높이 I'm spreading my wings like I believe. Oh, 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 eh, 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 for, oh, oh, eh, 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 for, oh, oh, eh, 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 like I'm gonna live, like I'm gonna live forever. ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาล Golden Huntress K-pop Demon Hunters กับกรุ๊ปนักล่าปีศาจได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกรี๊ดเด็กผู้หญิงกรี๊ดน่ารักมาก ได้ยินเสียงเด็กผู้ชายกรี๊ดเด็กผู้ชายกรี๊ดไม่น่ารัก จัดการเด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายเป็นสิงโตแปลงร่างเป็นนางมารร้าย เด็กผู้ชายเป็นรถปันปัน เด็กผู้หญิงอันนี้ชนะพาไง อันนี้ถูกมันกลับเป็น Scary Bunny Golden Huntress มินิลิลลี่นินูนิพี่นายในฐานตาโมตามิได้แก่ นิงตี้ภาพเป็นมออัคนาพันประทีปเกิดเมื่อวันที่ 25 เมษายน เสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล มินตี้ภาคเป็นแพรบุญราศีฉายวันเกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม เสียงภาคนัชยาสะสม อลินภาคเป็นนกชิชนกยามาเกิดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม เสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าวฟลาวี่ภาคเป็นนัทนัฐาหิรัสถิตเกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน เสียงภาคโดย เจสุภาพัทรสุกเกษมอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางถ้ำส่วนเหมือนกับนัสมิฮินาตะภาคเป็นผู้เสียพารนาเกิดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม เสียงภาคชอบทิพย์คำหลวงฟลาวี่ร้องเพลง Golden Huntress เหมือนกับตุ๊ด อันนี้หญิงไม่มีอยู่หมู่10รูมิภาคเป็นนักปนขวัญกมลขาวไพศาลเกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์เสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล มิราภาคเป็นซีพิมพิดาพิทักษ์สงครามเกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม เสียงภาคนัชยาสะสม โซอี้ภาคเป็นเจ้าธนรัตน์บุญรัตน์สุวรรณเกิดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน เสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าว อันนี้ใครคนนี้ชื่อ คุรินจังภาคเป็นบีชุติการบันแดงเกิดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ เสียงภาครัฐภูมิแซ่ลีรักโฆษณา30 วินาที หมาย30นิตยาแซ่เติน Golden Huntress พร้อมหรือยัง โอเค It's my turn now. I was a ghost, I was alone, huh? I don't sin, huh? I just okay. Ah, given the throne, I didn't know, huh? How to believe, huh? I was the queen that I meant to be. I live two lives, try to play both sides, but I couldn't find my own place. 'Cause I problem shy, 'cause I got too wide, but now that's how I getting paid. Because you say I don't hiding now, I shining like I born to be. We dreaming hard, we came so far now. I believe we are going up, up, up. It's our moment. You know together we're glowing. Gonna be, gonna be golden. Oh, up, up, up with our voices. You want you just so open. Gonna be, gonna be golden. Oh, I'm done hiding now. I'm shining like I'm born to be. Oh, our time, no fears, no lies, just who we're born to be.
Waiting so long to break these walls down, to wake up and feel like me. Put these patterns all in the past now and finally live like the girl they all see. No more hiding, I be shining like I'm born to be. 'Cause we are hunters, wise and strong, and I know I believe we're going up, up, up. It's our moment. You know together we're glowing. Gonna be, gonna be golden. Oh, up, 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 we are voices. You want your dance so on it. Gonna be, gonna be golden. Oh, I'm done hiding now. I'm shining like I'm born to be. Oh, our time, no fears, no nonsense. Who we're born to be. You know we are gonna be, gonna be golden. We are gonna be, gonna be. Born to be, born to be glowing. But give it 우리. You know that it's our time, no fears, no nonsense. Who we're born to be. เลือกอันไหน อันนี้เหรอเอาตรงไหนอีก I am if ลอเรต้าเสียงภาษาวนีแซ่จ๋าวภาคเป็นเบิร์ดเมทินีแก้วรัตนากร เกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน เสียงน่ารัก เสียงใจดี เสียงสวย เหมือนกับโมโมกะนิชิซาวะเสียงภาษาวนีแซ่จ๋าวภาคเป็นโมสุพิชาพันธ์ประทีปเกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน โมโมกะนิชิซาวะเพราะว่าเป็นคนใจดีเหมือนแถนตามุตามิอยู่หมู่10นี่เอนิโบลิงพี่สาวเด็ดที่ติดภาคกับสุพิชยาและสลาดาน้ำ
ใหม่
เด็กผู้ชายเป็นสอนชัย เด็กผู้หญิงเป็นชนะภาษาย่าง เอเปกับพระและสลาดาน้ำ
ตัวตึงเจนซ่า
다른 문을 열어 타라가 필요는 없어 넌 너의 길로 난 너의 길로 하루하루마다 색이 달라진 느낌 밖에 비치는 난 길을 찾아 I'm on my way 넌 그냥 믿으면 돼. I'm on my way 보이는 그대로야. 너는 누구가 your dreams come true. 제이저 어느 날은 데자부 뭐뭐가 펜 어디가야 낯선 view. I'm Be far away, that's my life is 사랑도 galaxy B R Y down the road fantasy 내일 내게 열리는 건 big big stage. So that is who I am. Look at me, look at me, look at me now. 언제라도 나를 짜릿하나. Do you ever get so late? I'm sky high, oh my god. 사소한 건 다 I don't care 뛰어와. Look at me now, look at me now. I on my way. 넌 그냥 믿으면 돼. I'm on my way. 보이는 그대로야. 너는 누구가 your dreams come true. 제일 좋은 어느 날의 데자뷰. 머무고픈 어디 가야 낯선 view. I'll be far away. That's my life is 사랑도 galaxy B R Y down the road fantasy 내일 내게 열리는 건 big big stage. So that is who I am. 어느 깊은 밤 길을 잃어도 차라리 날아라. 그러니까 지나가는 대로 길을 거든 1 2 3 1 2 3 1 2 3 fly up. I hope you'll be so with dreams come true. 제일 좋은 어느 날의 데자뷰. 머무고픈 어디 가야 낯선 view. I'll be far away. That's my life is 사랑도 galaxy B R Y down the road fantasy 내일 내게 열리는 건 big big stage. So that is who I am.